เมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้พี่เขาถามเราว่า ถ้าเกิดว่าเราจะดึงพลังธรรมชาติมาใช้ได้อย่างไรนะครับ โอป้าเคยไปปีนภูเขาฟานซิปันกับครูซ่านะครับ แล้วก็ไปสัมผัสน้ำไปสัมผัสดินนะครับ วิธีการก็คือเราไปสัมผัสน้ำจริงๆนะครับ แล้วเราก็พูดคำว่าเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็ตั้งสมาธิอยู่ตรงนั้นจริงๆนะครับ ก็คือตอนนั้นเนี่ยเราปีนภูเขานะครับ มันจะมีดินน้ำลมไฟใช่ไหมไฟก็คือแสงอาทิตย์ครับ แล้วคราวนี้เราจดจำความรู้สึกเย็นร้อนหรือว่ามีหมอกตรงนั้นนะครับ แล้วตอนที่โอป้าเนี่ยอยากจะขึ้นไปที่สัมมนาขึ้นหน้าเวที โอป้าจะทำสมาธิประมาณสักห้านาทีครับ แล้วโอป้าก็บอกว่าดินน้ำลมไฟ แล้วโอป้าก็จะกวักกวักแบบนี้นะ ทุกคนก็เอาไปใช้ได้นะ เขาเรียกว่าเป็นการเชื่อมต่อนะเราใช้ภาษาร่างกายช่วยนะครับ แล้วทุกครั้งเนี่ยที่เราขึ้นสัมมนา เราจะรู้สึกถึงความเย็นแบบนั้น รู้สึกถึงแบบดินที่จับวันนั้นนะครับ เราต้องจำภาพ snap ในหัว แล้วก็ความรู้สึกเย็นของน้ำของดินนะของลมที่เราได้สัมผัสนะครับ แล้วก็เอามาใช้นั่นแหละครับ เป็นวิธีเชื่อมต่อตัวเองกับธรรมชาติ เพราะว่าทุกสิ่งบนโลกใบนี้คือพลังงานครับ และตัวเราก็คือพลังงานนะ เรามักจะเอาตัวเรากับพลังงานไปคนละอัน เพราะเราชอบสงสัยในตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญถ้าอยากเชื่อมต่อครับ เลิกสงสัยในตัวเองนะ และเราก็คือหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง คุณอาจจะ affirmation คำนี้ก็ได้ครับ ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งนะ ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง พิมพ์พร้อมกันใต้คอมเมนต์นะครับ ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง และลองเอาไปใช้ดูนะครับ ดีมากๆ ใช้มาแล้วครับ